วันนี้ คุณครู จะสร้างสมาธิให้กับเด็กๆก่อนเรียนหนังสือนะคะ สมาธิคือคุณครูมีน้ำอยู่หนึ่งแก้ว แล้วน้ำในในในแก้วครูใส่เต็มเลยนะคะทุกคน ทุกคนต้องถือ วนไปวนมาจนมาถึงคุณครู ร้องเพลงไปเรื่อยๆ ถ้าเพลงหยุดอยู่กับใครคนนั้นโดน ปะแป้งสวยๆ โอเคไหมคะ เริ่มหรือยัง เริ่มแล้วนะคะ อ้าว เราจะร้องเพลงช้างหนึ่งสองสามช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวงสองเขี้ยวไต่
งวงเรียกว่างามีหูมีตาหยุด
มีหูมีตาหางยาว ไม่ค่ะแก้มน้อย หยุดที่แก้มน้อยค่ะปะแป้งได้ นี่มา อ่าตัวตึงตัวตึงตัวตึง ไม่ต้องทาเยอะก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปหลายรอบ อ่ะพร้อม
ครู
พร้อม
ครู
อ่ะ
ครูเราต้องทำแบบนี้ใช่เหรอร้องไปแต่ไม่ต้องให้เพลงจบก็ได้เราจะอยู่ที่ไหนก็ได้
ก็ได้ แต่ว่าเด็กก็ต้องร้องก่อนอ่ะพร้อม พร้อมนะคะ
ฝนเท
ลงมาเทลงมาเทลงมาให้นาตู
ลงมาเทลงมาเทลงมา เทหน้าบ่อยหงหน้าตู
นาตูนาตู
หงหน้าตูหง
ให้ส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกส่งคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อหนูเปียกเสื้อหนูเปียก
ให้เสื้อหอยเปียกหยุด ไอริน ไอริน
เพลงหยุดแล้วค่ะไอรินค่ะ ไอรินจะโดนปะแป้งสวยๆนะคะ
ติด ติดไปเลยค่ะ
อ้า ว อ้าวต่อไป ต่อไป เพลงต่อไป ฝนตกพรำพรำแม่ลำกลางล่มเธอเดินก้มก้มอยู่ข้างกำแพง
เอ๊
อ้าว แก้มโดน แก้มใสโดน
ไปดูหน้าหน่อยหน้า
อ้าว ต่อไป อ้าว หนึ่งสองสามหมูเด้งหมูเด้ง
เด้งหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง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 หยุด
หมูเด้ง หมูเด้ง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 
ไม่เป็นไร
โดนแล้ว
ไม่เป็นไร
โดนแล้วค่ะเขาหยุดแล้วค่ะเพลงหยุดแล้วนะคะ
มามามาหมูเด้ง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 
อ้าวต่อไป
เอาเพลงต่อไปช้าช้างไปแล้ว
อ้าวเพลงต่อไป เอาเพลงอะไรดีอยากกินไข่พะโล้โป๊ะแกงเทโพก็มีโป๊ะกล้วยละกาลำปีกล้วยบดชีข้าวตุงข้าวตังโป๊ะ
โต๊ะกินกัน
กำแพง
กำแพงกำแพง
โก้
น้ำแพงอ้าวต่อไป ต่อไปเอาเพลงอะไรดี
ไอ้พร้อม
เพลงอะไรดีคะ
ซาซา
ซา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 ฝนตกลงมากระเด็นเป็นไฟ เด็กเด็กหลบฝนกันหน่อย เด็กเด็กหลบฝนกันหน่อยเดี๋ยวฝนเล็กน้อยจะโดนบาดเอ้ยฮะ
หยุด เอ้
เอ้ยฮะ
ยน้ำ
โดนแล้วค่ะเอาผ้ามาลูกไอรินเอาผ้ามา อ่าไม่เป็นไรค่ะ
นี
เอาแก้มน้อยโดนรอบที่สองแล้วแก้มน้อยโดนรอบที่สองแล้วคุณครูยังไม่โดนเลย
่ เอามา
คุณครูยังไม่
ยังไม่โดน
อ่ะ
โดนเลยนะ
กันหนูยังไม่ได้โดน
อ่ะใครจะเป็นคนส่งแก้ว
ห้ามลบออก
เลย
อ่ะ
นะ
หนู
ถือไว้เดี๋ยวนะ
เต็มเต็มหน้า
คุณครูไม่ส่งนะเธอเป็นคนส่งแก้วนะส่งไปข้างไหนก็ได้อ่ะพร้อม
ไหนมันเห็นคู่แล้ว
เอาเพลงอะไรคะ
โอ้เต็มเต็มหน้าเลย
นี้นะ
<laughs> ใครจะโดนเยอะที่สุด
โอ้เต็มเต็มไหม
อ้าวต่อไปเพลงอะไรคะ
เต็มเต็ม
แตงโมแตงโม
แตงโมแตงโมแตงโม
แตงโม
ผลใหญ่ๆเกิดขึ้นได้จากเม็ดแตงเล็กๆจำไว้นะพวกเด็กๆเม็ดแตงเล็กๆกลายแตงโมผลใหญ่ ผลใหญ่จริงๆผลใหญ่จริงๆ
ห้ามลบออกนะ
ตัวใหญ่จริงๆก็ตัวใหญ่ตอนนี้
อ่าอ้าวต่อไป
โอ้ my god น่ะ
ต่อไป
เอาเพลงอะไร
ส่งต่อนะคะส่งต่อค่ะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
รถไฟรถไฟ
อย่าเพิ่งสิยังไม่ได้ร้องเพลงค่ะอ่าร้องก่อนเอาเพลงอะไรดีคะ
อ่ะรถไฟปูนปูนเก็บ
อ่ารถไฟหนึ่งสองสามรถไฟปูนปูนจึกจักจึกจักรถไฟปูนปูนจึกจักจึกจักรถไฟ
เสียนิ้ว
จึกจักจึกจัก
หยุดแล้
อ้าว
ว เดินแล้ว
ครูโดนแล้ว
เย้ เย้
เย
ไม่ต้องไปแล้วก็ได้นะแก้มแดงแล้วเออปลาแบบกระต่าย
้ อ่า อ่าต่อไป
กระต่ายไหมเนี่ย
เอาเพลงอะไรคะ
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
เพลง
อ๋อครู รถรถอีแตน
ร้องไงร้องไงคะ
แต่แต่
รถอีแตนแตนรถอีแตนวิ่งไปวิ่งมาเลี้ยวซ้ายเลี้ยว
รถเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
ขวา เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไปข้างหน้าแตนแตนจบแล้ว ออก
ไม่ได้
นัตตี้
นัตตี้ค่ะนัตตี้โดนถือไว้ถือไว้เลย
นัตตี้ปูสองเข่ง
นัตตี้โดน
กูก็ไม่เทเยอะที่กู
รอรอทาแป้งรอรอยังไม่โดนสองคนเลยนะยังไม่โดนสองคนเลย
เอา
อ้าวต่อไป
ต่อโดนเต็มเต็มเลย
ต่อไปโอทะเล
โอ้
โอทะเลแสนงา
ทะเล แสนงาม
มมองฟ้ากลางสดใส
ฟ้า สดใส
มองเห็นเรือใบ
มองเห็นเรือใบ
แล่นอยู่ใน
แล่นใน
ทะเล
ทะเล
แล่นอยู่ใน
ทะเลใคร
โอจะมองเห็น เจ๋งโดน
เชงโดน
แทงโด
ทาแป้งรอๆนะคะ
เหลือคนเดียวเหลือคนเดียวเราไม่โดน
เออยังไม่เดิน
โอ้โห
เออ
เต็มหน้าไอเบะ
อาเชงเดี๋ยวเชงส่งมาให้ครูหรือส่งไปทางโน้นก็ได้นะถือไว้
เหลือคนเดียวยังไม่
อ้าวต่อไป เพลงอะไรกันไกลเนาะ
เหลือคนเดียวกูกันไก่
กันไกลไข่ผ้าไหม
ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบ
ใบ
ไข่ผ้าไหมไข่กันไก่ ไอ
ไอ
ไม่ต้องล้มนะคะ
อ่าต่อไป เอากรรไกรต่อกรรไกร
ไก่ไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กันไก่อันนี้ก็เฮ็ดแต่อันนี้โบราณน้ำมูจักเถื่อ
ตัวลาแก้วจะเชื่อ
ปกป้องอ่า
ว่องโดน
อ่าต่อไป
นะเฮียเอาค่ะ
อ่าต่อไป
อ่ะถือดีๆเอาเพลงมานั่นดีกว่า
เอาเพลงอะไรคะ
จากปูดำขยำปูนาจากปูมาครับปูทะเลสนุกจริงเอ่ยเลยนอนเปชะโอละเหนอนเปหลับไปชะโอละเหนอนเปหลับไปไอวิน
ไอรินโชคดีหลายรอบเลย
อะไร
ไอรินสวยที่สุดเลยวันนี้
อย่าหนูขอเต็มเต็ม
อ่าต่อไป
เลยนะ
อ่าเพลงสุดท้ายได้ได้ได้ครบยัง
ยังเต็มเต็มชู
อ่าอ่าแตงโมแตงโมแตงโมอ่าพร้อม
เอาเร็วไม่ใช่เหรอครู
ยัง
แตงโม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 จินตลามาใหม่แตงโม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 จินตลามาใหม่แก้มหรือปกป้องแก้ม
แก้มแก้มแก้ม
จัดเต็มใช่ไหม
เออ
อ่า bad boy bad boy
ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไปนั้นกับผู้ชาย bad boy ส่งยัง bad sad ยัง boy เธอไปนั้นกับผู้ชาย bad boy กาวิว
ตีโดนนะคะ
เต็มเต็มคาราเบลเลยเต็มคาราเบลเต็มเต็มคาราเบลคนทั้งหมดแล้ว
เอามา
ครูครูครูเต็ม
ใครจะเดิน
เต็มคาราเบล
งองงองงองง
อ่าต่อไปเพลงอะไรคะ
งูริมาเข้าฟันหนูถ้างูได้ยินเสียง
มาครูไหมหรือจะไปไหนจะมาไหน
ลาลาลาเรื่อยเรื่อยมาเธอเพียงหนูอยากมีคู่เทียงดี เข้าฝันหนูงูราลาลาจบ
แก้มใสเต็มเลยแก้มใสที่สุดแก้มใสสวยที่สุด
สวยที่สุดเลย
ต่อไปค่ะต่อไป
เอาเพลงอะไรดี
เพลงอะไรคะ
ดีดีข้าวสารสองมานานข้าวเปลือก
เรียบร้อยไปลาน
ข้าวหนึ่งถุงข้าวทำหนังไว้เย้โอ้ยมันถึงสิบนาที
เต็มคาราเบลเลย
ไม่กี่นาทีนะ
เต็มคาราเบลเลยเต็มคาราเบล
อ้าวพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะเอายัง
เอาอีก
อ่ะยังอยากเพลงอะไรเพลงอะไรอ่ะเสนอมา
เออ
เอาความชอบของนักเรียนเลยนักเรียนชอบเพลงไหน
ผลใหญ่
ได้แล้วเอาเพลงไหนลูก
อ๋อเมลอน
เอาตามความชอบของหนูเลย
เมลอนนี่
อาเมรอนร้องได้ไหม
ร้องได้
ได้หนึ่งสองสาม
เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลย เมลอนนี่เมลอนเมลอนเลยจบแล้ว
รถซื้อแก
เอาใครร้องอ่ารถซื้อแกงเนาะต่อไปรถซื้อแกง
ขายที่ไหนงานหยอดไหมจ๊ะ
ต่อไหมคะ
รถซื้อแกงมันจะแรงได้ยังไงรถของพี่แค่มอเตอร์ไซค์รอพี่มันลองลงไป รถซื้อแกงจะไปแรงได้ยังไงจบ จบ
จบ
อ่ะหลับตาไว้นะหลับตาไว้นะคนสวย
คาราเบลเต็มคาราเบล
อ่ะต่อไปเพลงอะไรสวยขยี้ใจได้ไหมสวยขยี้ใจ
สวยใจใจสาวแมวน้องบายดู ส่งกระใสคนเธอ สวยเหลือเกินอยากใกล้ชิดแม่นเจ้าและไปลูกติดจบ
อ้าวครูโดน
แต่ไม่ได้
พี่เอาเต็มๆเลย
ครูสวยไหม
สวย
อ่าสวยอ่ะต่อไป อ่ะต่อไปเพลงอะไรเพลงอะไรนักเรียนร้องได้เพลงอะไร
ไก่เอียง
ไก่ย่างถูก
เขาไก่ย่างถูกเผามันจะโดนไม่เสียมันจะโดนไม่เสียเสียตูดซ้ายเสียตูดขวาร้อนจริงๆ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 อ่ะ ตาตา
อ้าวพอยัง
ย่าง
อ้าว
อีกเหรอ
พอแล้วมั้ง
สิบแล้วค่ะบ๊ายบายก่อน
ไปส่องกระจกกัน ไปส่องกระจกกันของของ
ไปมาเจอกับครูศรีน่าใหม่
เดี๋ยวห้องเรียนครู Sirinard ใหม่นะคะ